ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับพบกับผมอีกแล้วนะครับร้าน ป.รุ่งเรืองเชียงกง วันนี้ก็สามหนุ่มสามมุมสามสไตล์ รถเข้าไร่เข้าสวนเป็นสี่ประตูนะครับเป็นสี่ประตู ถึงถึงจะแบบขนของได้น้อยหน่อยแต่ว่าผมบอกเลยว่าเวลาบางทีเราเข้าไร่เข้าสวนเราไม่เสียดายรถไงใช่เวลาเราจะบรรทุกคนไปนั่นไปนี่ไปเยอะๆนี่นะครับ เริ่มกันทีละคันเลยเจ้าคันไหนก่อนดี สามรูปชงสามรูปทรงสามแบบนะครับนี่ อ่ะเริ่มคันแรกกันที่ ที่ที่ที่ นิสสัน Big M Power สี่ประตู รถรถทั้งสามคันนี้ขับมาทุกคันนะครับ ขับมาทุกคันประมูลจากหลวงบางทีลูกค้าถามว่าทำไมไม่มีป้ายทำทำไมไม่มีป้ายทะเบียนเลยรถทุกคันก่อนขายทอดตลาดจะแจ้งจอดนะครับแจ้งจอดก่อนขายทอดตลาดทุกคัน นี่ นี่คันที่หนึ่ง นิสสัน Big M สีขาวนะครับสีขาวเอาฝั่งด้านหน้า รถจอดอัดแคบซะหน่อย ด้านหน้า นี่ น่าจะประมาณนี้ครับ อันนี้ฝั่งด้านซ้ายเออฝั่งด้านขวา ด้านขวาด้านขวาประมาณนี้นี่ ฝั่งด้านขวานะครับจะประมาณนี้ฝั่งด้านขวา นี่ ขับมาทุกคันนะขับมาแต่บุรีรัมย์เลย จะประมาณนี้ นี่ ด้านท้ายมีกันชนมาด้วยกันชนหลังมาด้วยที่เหยียบขึ้นด้วยเป็นเหล็กด้วยนะครับกันชนท้าย เป็นเหล็กด้วย นี่ พื้น นี่ ภาพพื้นได้นะครับคันนี้ได้นะสี่ประตู บิ๊กเอ็มสี่ประตูน่าใช้นะ คัสซี ซาวซีก็ได้อยู่นะครับได้อยู่นะคัสซีได้นะครับซาวซี อันนี้ฝั่งด้าน ซ้าย ซ้ายจะประมาณนี้มีตำหนิอยู่นะครับตรงนี้ตำหนิ นี่แต่ซื้อมาสภาพนี้ได้มาสภาพนี้เลย นี่ เบาะหลัง เบาะหลังมีรอยขาดนะครับ เดี๋ยวเอางี้ชุดเบาะเบาะไม่ต้องซีเรียสเลยเบาะหน้าหลังผมมีอยู่สี่ประตูแล้วผมแถมให้ แถมเบาะคู่หน้าแถมเบาะหลังให้มีรอยขาดเดี๋ยวแถมให้ นี่ คอนโซล สภาพภายในคอนโซลเออแนมจะเห็นชัดเจนไหมล่ะ นี่นะครับสภาพภายในคอนโซล คันที่หนึ่งวงพวงมาลัยสวยนะครับซับประตูขวาโอเคซับหลังประตูโอเค ซับฝั่งซ้าย ก็ได้อยู่นะครับซับฝั่งซ้าย ส่วนนี้ก็ เปิดฝาโปร่งสตาร์ทเครื่อง อันนี้ก็ซับประตูข้างคนขับนะครับฝั่งซ้าย เริ่มกันเลยคันที่หนึ่งเดี๋ยวผมท้ายคลิปแจ้งราคาทุกคันแต่ผมจะขึ้นหน้า YouTube อยู่แล้วนะครับว่าเวลาผมขายรถขายอะไรผมขึ้นราคาให้อยู่แล้ว เปิดฝาโปร่งสตาร์ทรถ สตาร์ทก่อน เดี๋ยวสตาร์ทก่อน สตาร์ท เกียร์บ่ค่าดอก ดึงเบรกมืออยู่ โอ้โห เสียง เปิดฝาโปร่งเบิ้งเครื่องไอนะ เครื่องดีครับ เครื่องดีมาก power Big M Power เพิ่งได้เข้ามา ว่ายังไงสภาพภาษาขายรถก็คือ ยังไม่อาบน้ำ ยังไม่ทำความสะอาดเลย นี่เป็น power นะครับ มี power มาด้วยนะ แอร์เออทำงานใช้งานปกตินะครับ นี่สภาพเครื่อง เพิ่งได้เข้ามา นี่เลย เพิ่งได้เข้ามา เครื่องดี เครื่องดี นิ่มมาก เครื่องนิ่ม หนึ่ง ลูกค้าไม่ต้องห่วงเลย เพราะว่ารถเขาขับมา สามร้อยกว่าโลอยู่แล้วพวกเนี้ย นี่ เอาฝาโปร่งลง เดินหน้าคันนี้ก่อน เอาคันแรกก่อน นี่ เสียงเครื่องยังนิ่มเลยว่ะคันนี้ เสียงเครื่องนิ่มมากครับสี่ประตูคันนี้ นิ่มนิ่มใครใครชอบ Big M สาย Big M หรือว่าชอบรถแบบสี่ประตูทรงของเขาเนี่ย ห้ามพลาด โดยเด็ดขาดตัวหนังสือ บี ดี ไอ ตัวใหญ่ด้วยติดข้างประตู นี่ ผมจะไปเร็วๆสักหน่อยนะครับ ไปเร็วๆสักหน่อย เพราะว่าหลายคัน นี่คันแรกไปแล้ว รถจวดเลยฮอนาโกดังเลย นี่ รถยืนสวยนะครับ นี่สภาพรถยืนสวย นี่ไฟท้ายออกปกตินะครับ ไฟท้ายออกปกติเลย นี่เอาปกติ ผมตามใจ เอฟ ซี มารีวิวตากแดดเลยนะ เอฟ ซี ดูเลยเนี่ย ดูสีเต็มเลย จอดมังเกาเลยทิศจอดมังเกาจอดจอดมังเกาเบียดเบียดฟังนิดหน่อยเออถ้าเผื่อท้ายคลิปจะได้บอกราคาลูกค้าถอยถอยถอยตรงก่อนถอยตรงก่อนอย่าอย่าใกล้กันไร หักขึ้นหักขึ้น เสียงเครื่องนิ่มมากคันนี้ยกโป้เลยเครื่องผมบอกเลย เครื่องเขาสวย สวย คันนี้เครื่องสวย เครื่องสวย ไอ้สภาพพวกเบาะพวกอะไรลูกค้าไม่ต้องซีเรียสเลยครับเดี๋ยวผมให้ชุดใหม่ไปเลย พวกเบาะพวกอะไรนี่ พวกเบาะพวกอะไรไม่ต้องซีเรียสเลย มันไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้ว เบาะชุดนี้ ถือว่าผมแถมผมแถมใส่ให้ไปแล้วก็แถมเบาะชุดใหม่คู่หน้าคู่นึงแล้วก็เบาะหลังคู่นึง พวกยางพวกเยียงไม่ต้องห่วงครับยางผมมีเยอะ ถ้าตัวไหนไม่ดีผมเปลี่ยนให้นะตอนนี้เลยแจ้งลูกค้าตามตรงเลย คันที่สองโอ้โหสตาร์ด้า เครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้เครื่อง สองพันห้าร้อย สตาร์ด้าสี่ประตู มาเขาอะไรเข้าสวนห้ามพลาดอีกเด็ดขาด คันที่สองนี่สภาพฝั่งด้านขวา อันนี้ด้านหน้า ด้านหน้าปั๊บเออหน้าเขาดูหล่อด้วยล่ะ อันนี้ฝั่งด้านซ้าย ปั๊บ เออยืนสวยคันนี้ยืนสวย ยืนสวยดี ด้านท้ายนี่คันนี้มีกันชนกันชนหลังมาด้วยนะครับนี่กันชนหลังมีมาด้วย มีมาครบเลย อ่า กระบะกระบะได้นะครับกระบะดีเลยนะกระบะได้เลย พื้นกระบะสวยนะครับสวย คัสซี โอ้คัสซีนี่สวยนะครับ คัสซีนี่สวยนะ คัสซีสวยคัสซีสวย อ่า ภายใน สภาพภายในซับเป็นมือหมุนนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาเบาะหลังเบาะหลังก็ได้อยู่นะครับไม่ได้น่าเกลียดนะสภาพผ้าหลังคาเออผ้าหลังคาผ้าหลังคานี่สวยบังแดดซ้ายขวามีมาครบ นี่แล้วเข้ามาด้านในนี่คอนโซล กลางจะประมาณนี้นะครับ แจ้งให้ เอฟ ซี ดูตามตรงคอนโซลเกะกลางซับซ้ายซับประตูฝั่งขวาซับประตูฝั่งซ้ายนี่ ให้ดูเลย เกียร์ ขับมาทุกคันนะครับที่ผมลงคลิปทั้งสามคันคือขับมาทุกคัน ขับมาทุกคัน เทียบ มาเหมือนเดิม เปิดฝาโปร่งสตาร์ทเครื่อง นี่ สาวกสตาร์ด้าห้ามพลาด สตาร์ทเครื่องเปิดฝาโปร่ง ช่วงนี้อากาศร้อนร้อน อากาศโคตรร้อนนะครับช่วงนี้ ยังหอนเลย พอพอพอ เปิดฝาโปร่งบนเครื่อง คันนี้เสียงนิ่ม เสียงนิ่มอีกแล้ว คันนี้ power Strada power นะครับ นี่ power power เครื่อง สองพันห้า เสียงเครื่องอย่างนิ่มเลย ได้การได้การ ซื้อรถรถนี้มาเครื่องดีทุกคันเลยนะ คันนี้แอร์เย็นมากนะครับ เห็นลูกน้องขับมาว่าคันนี้แอร์เย็นมาก นะ โอเค เฮ็ดฝาโปร่งลงเหมือนเดิมเหมือนเดิม เหมือนเดิมเหมือนเดิม นี่คันที่สอง สามหนุ่มสามมุมสามสไตล์ ไปโอ้โหโอ้โหคันนี้โอ้โหโอ้โหคันนี้เอาเรื่อง นี่ ปึ๊บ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 นี่ โอ้โอ้โอ้แล้ว อ่ะ คันนี้สองให้สวย นะ เซโคน เซโคนสี่ประตู แอล สองร้อย สภาพสีไม่เท่าไหร่เลยครับคันนี้ เดี๋ยวเปิดราคาแบบสำหรับคนงบน้อยคันนี้ งบแบบหารถราคาแบบไว้ขี่เล่นเข้าไร่เข้าสวนพูดง่ายๆไว้ใช้ ขี่เล่นเข้าไร่เข้าสวนนี่ด้านหน้า อันนี้ฝั่งด้านขวา นี่ด้านขวาจะประมาณนี้ด้านขวานี่ประมาณนี้ครับด้านขวา มานี้ ท้าย ด้านท้าย นี่ ประมาณนี้ครับด้านท้าย แล้วก็กระบะ กระบะพื้นได้นะครับ แต่ข้างหน้าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะข้างหน้า ข้างหน้านี่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่พื้นได้อยู่คัสซี่ เออคัสซีพอได้นะครับ ได้อยู่นะคัสซีนะ ได้อยู่ ฝั่งด้านซ้าย ฝั่งด้านซ้าย ได้การได้การ ภายใน เบาะสภาพภายใน นี่ นี่นะครับซับประตู ซับประตูก็โอเคนะ กระจกขึ้นลงได้ปกตินะครับ นี่ซับซ้ายขวา อ่าดูด้านหน้าบ้าง นั่งดูในดูด้านหน้า ด้านหน้า คอนโซล ได้นะ ได้นะ ซับประตูฝั่งขวา ซับประตูฝั่งซ้าย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียเดี๋ยวเฮียจ่ายข้างในเลยก็ได้ครับจ่ายกับแฟนผมเลยก็ได้ข้างใน เบาะ เออคันนี้เบาะสวยว่ะ เบาะสวยเบาะสวย นี่เทส อ่ะเหมือนเดิม สตาร์ทเครื่องดูดิเป็นไง โอ้โห คุณแล้วได้การขนาดแล้วเสียงทอไหม พูดพูดดีแล้ววะ สามคันมายังไม่ล้างเลยนะครับเนี่ย ใช่บ่เนาะเห็นเสียบบ่เนาะ ไม่ไอไม่ดันเลยนะครับ เขามาเครื่อง เครื่องก็ยังไม่ได้ล้าง รถก็ยังไม่ได้ล้าง มาปั๊บรีวิวปุ๊บมาปุ๊บรีวิวปั๊บอืม อ่ะทิศ ลองนี่คันนี้ลองนี่เป็นยังไง เดี๋ยวเปิดคันนี้ผมจะเปิดถูกๆแบ่งปัน เอฟ ซี นะเปิดถูกๆเปิดทุกเปิดแบ่งทุกคันนั่นแหละผมเปิดแบ่งปันทุกคันนั่นแหละ พวกเนี้ย แต่ผมจะดูที่สภาพสภาพสภาพของตัวรถเป็นหลักเวลาบางที ลูกค้าต้องการว่าลดราคาประมาณเท่านี้เท่านี้มีไหมเฮียหายหน่อยนะผมให้เขาเลยเข้าสวนบางทีทำไม ขอบคุณมากครับเฮียขอบคุณครับ เนี่ย ทำไมลูกค้าถึงชอบซื้อรถมือสองหรือว่ารถแบบปั๊มสายมาหนึ่ง ทุกวันนี้ไม่มีใครเอารถใหม่เข้าไร่เข้าสวนนะขนของนะเพราะเอารถมือสองเวลาซ่อมมันซ่อมถูก เวลาซ่อมอะ อะไหล่นะหาง่าย แถวไหนที่ที่ที่ไหนว่าอะไหล่หายากหายากกับผมมีนะครับพวกยุคเก้าสิบอ่ะจะมีสักเกือบเยอะเลย อะไหล่นะ เพราะรถทั้ง สามพัน ขับมา สามร้อยกิโลผมเลยกล้าการันตีว่ารถพร้อมใช้งานให้ลูกค้านะครับ คุยกันตามตรงถ้าตัวไหนดีก็แจ้งว่าดีถ้าตัวไหนไม่ดีก็บอกลูกค้าเลยนะตอนนั้น จะได้ไม่เสียความรู้สึกลูกค้านะครับอ่ะเริ่มกันเลยราคาแต่ละคันแต่ละคันแต่ละคัน สาวก Big M สี่ประตู ถ้าชอบนะครับคือห้ามพลาด Big M สี่ประตู ห้าหมื่นเก้าพัน เอาราคานี่แหละ ห้าหมื่นเก้าพัน เดี๋ยวลดให้ ชอบโทรมาผมลดให้สตาร์ด้าสี่ประตู ห้าหมื่นเก้าพัน เอา โอ้ยังไวเลยวะ อ่าไซโคน L สองร้อย สามหมื่นเก้าพัน โอ้บ้าบอแล้วราคานี้ สามหมื่นเก้าพัน เอาลองดู สามหมื่นเก้าพัน พอเปิดแบ่งปัน เอฟ ซี สามหมื่นเก้าพัน ห้าหมื่นเก้าพัน ห้าหมื่นเก้าพัน ชอบแบบไหนชอบรุ่นไหนชอบยังไงโทรมาคุยกัน เข้าอะไรเข้าสวนก็ขนของได้อยู่ แต่นั่งได้สีข้างหน้านั่งได้เยอะๆหลายๆคนสบาย สำหรับสายวกที่ชอบรถสี่ประตูนะครับ นี่ลองว่ากันดูชอบแบบไหนค่อยว่ากันเรื่องราคาผมลดให้อยู่แล้วแหละสำหรับ เอฟ ซี โทรมาต่อกันโทรมาคุยกันผมลดให้ผมไม่เคยพูดว่าพูดราคาไหนขายราคานั้นนั่นไม่ใช่นิสัยของ ป.รุ่งเรืองคุยกันตามตรง นี่นะครับ เบอร์ติดต่อทางร้านเราเบอร์ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า เก้า ศูนย์ เจ็ด แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ TikTok ป.รุ่งเรืองเชียงกงเพจ ป.รุ่งเรืองเชียงกงแล้วก็ YouTube ป.รุ่งเรืองเชียงกงอะไหล่ยนต์ด้วยนะครับเพื่อเปิดการมองเห็นนะว่าเรามีสินค้าตัวไหนเข้ามาบ้าง นี่จัดเอาใจ เอฟ ซี สุดๆเลย คลิปนี้นะครับและขอบพระคุณ เอฟ ซี มากและขอบพระคุณอย่างสูงมีงบเท่าไหร่จะให้หารถรุ่นไหนให้โทรมาคุยกันเดี๋ยวหาให้ เอฟ ซี ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบครับ ขอบพระคุณ เอฟ ซี มากครับ